สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชะตากรรมลงโทษ เส้นตาย แปด ปีเก้าอี้นายก ปลุกกระแสไล่ประยุทธ์ จอมตระบัดสัตย์ เริ่มต้นชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งที่คนไทยเราต้องเตรียมรับก็คือโรคระบาดที่ยังไม่ได้เบาบางลงสักเท่าไหร่ ซึ่งนั่นก็หมายถึงเศรษฐกิจที่ยังไม่มีโอกาสฟื้นคืนมาง่ายๆ ปัญหาปากท้องยังเป็นเรื่องหนักหนาต่อไป ยิ่งเรายังไม่มีรัฐบาลที่สายตากว้างไกล มากด้วยวิสัยทัศน์ เก่งกาจด้านพลิกโฉมเศรษฐกิจ ชีวิตประชาชนคนไทยในปีใหม่นี้จึงยังไม่สดใสอย่างแน่นอน ความจริงเหล่านี้จะเป็นแรงกดดันที่พุ่งเป้าไปยังพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เห็นหน้าท่านนายพลที่กุมการนำรัฐบาลแล้ว ได้ฟังการพูดจาในแต่ละครั้งแล้วก็หมดหวัง เพราะนี่ไม่ใช่ผู้นำประเทศในยุควิกฤตโรคภัยไข้เจ็บ และธุรกิจการค้าทรุดหนัก ถ้าเราอยู่ในช่วงภัยสงคราม ก็ต้องนายพลเอกเหล่านี้แหละ เป็นผู้นำประเทศ แต่นี่เราอยู่ในยุคที่ต้องการนักบริหารมืออาชีพ ความรอบรู้เท่าทันโลก ประเทศนี้ไม่ได้เตรียมสู้รบศึกสงคราม จึงไม่ควรต้องมีนายทหารมาเป็นผู้นำ แต่เราต้องการผู้รอบรู้เศรษฐกิจ และมือบริหารแก้วิกฤตจัดการวัคซีน ทุ่มเทงบประมาณให้สาธารณสุข ไม่ใช่ซื้ออาวุธ เราไม่ต้องการผู้นำที่มาบอกให้เราเลี้ยงไก่ไว้กินไข่ อย่ามีลูกมาก เดี๋ยวฟันผุ ไม่มีเงินก็อย่าขึ้นทางด่วน หรือแก้ลอตเตอรี่แพงก็คือประชาชนอย่าไปซื้อแบบเป็นชุด คือไม่เคยบอกว่ารัฐบาลจะหาทางออกให้ประชาชนได้อย่างไรบ้าง มีแต่มาเรียกร้องให้ประชาชนช่วยกันแก้ปัญหาให้ตัวเอง ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ปัญหาการเมืองเรื่องรัฐบาลจะต้องร้อนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะประเด็นวาระ แปด ปีของการเป็นนายกรัฐมนตรี แม้จะมีสูตรในการนับถึง สาม แนวทาง คือ หนึ่ง ครบในเดือนสิงหาคมปีนี้ สอง ครบในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สาม ครบในเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ความที่มีการขีดเส้นตายเอาไว้เส้นแรก คือกลางปีนี้ เท่ากับว่าจะเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาได้ง่ายๆ นับจากนี้ไปจนถึงกลางปี พรรคฝ่ายค้านคงเดินหน้าเร่งเร้า ให้นับจากการดำรงตำแหน่งนายกหลังรัฐประหารปี ห้าเจ็ด เพื่อยืนยันว่าจะครบวาระในสิงหาคมนี้ จะเกิดการเคลื่อนไหวอย่างดุเดือด ก่อนจะไปสู่การยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ คราวนี้บรรดาม็อบคนรุ่นใหม่ที่ยังเคืองแค้นกับการจับกุมคุมขังแกนนำจำนวนมาก คงมีประเด็นให้จุดติดอีกครั้ง ขณะที่ประชาชนคนรักประยุทธ์ ชอบลุงสูงวัยที่พร่ำพูดเรื่องไหว้พระสวดมนต์ คนดีมีศีลธรรมก็คงมีอยู่ แต่ประชาชนที่เบื่อหน่ายกับปัญหาวัคซีน มาจนถึงการทำมาหากินที่ฝืดเคืองหนัก ก็คงเห็นด้วยว่าต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้แล้ว ความร้อนแรงของการเมืองปีใหม่นี้จึงเป็นเช่นนี้ ภาพรวมของเศรษฐกิจในห้วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลก ได้ตกต่ำลงจนเป็นวิกฤตอย่างรุนแรงทั่วโลก เศรษฐกิจโลกที่เคยเฟื่องฟูต้องฟุบแฟบลงอย่างรวดเร็ว จนน่าตระหนก ธุรกิจใหญ่น้อยมากมายทรุดฮวบฮาบ ธุรกิจสารพัดต้องล้มพังครืนอย่างไม่คาดฝัน แม้จะมีธุรกิจบางแขนงเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ก็เป็นธุรกิจเพียงส่วนน้อยเท่านั้น รัฐบาลของทุกชาติทั่วโลก ล้วนต้องดิ้นรนเลือดตาแทบกระเด็น ขวนขวายแสวงหาเงินทองมาเยียวยาช่วยคนส่วนใหญ่ ยิ่งชาติใดผู้มีอำนาจด้อยปัญญากับไร้คุณธรรม การแก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ก็ทำได้เพียงแค่เอาตัวรอดไปวันๆ ด้วยการแจกเงินลูกเดียว โดยไร้ความคิดค้นอย่างสร้างสรรค์ชาญฉลาด จริงจังต่อการทำให้คนที่มีรายได้น้อย เจ้าของธุรกิจขนาดจิ๋ว ขนาดเล็ก ขนาดกลาง รวมถึงขนาดใหญ่ ให้ยืนได้และตั้งตัวได้อย่างมั่นคง ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เอ๊ะ พูดไปพูดมา พฤติกรรมผู้มีอำนาจ ด้อยปัญญาไร้คุณธรรม แก้ปัญหาแบบแก้ผ้าเอาหน้ารอด ดันไปตรงกับรัฐบาลบิ๊กตู่ ที่ไม่ปราบขบวนการโกงชาติอย่างจริงจัง ไม่ลดความเหลื่อมล้ำหลากหลายมิติให้สังคมไทย โดยเฉพาะไม่เคยปรับโครงสร้างรายได้ให้เกิดความยุติธรรมกับคนมีรายได้น้อย และคนยากจน ไม่เคยปฏิรูปชาติแก้ไขต้นเหตุปัญหามิติสำคัญ หัวหน้าคณะรัฐประหารที่ขึ้นเถลิงอำนาจ เป็นนายกบิ๊กตู่ที่ประกาศในห้วงทำรัฐประหารว่า ชาติไทยกำลังเผชิญกับวิกฤต ต้องปฏิรูปชาติก่อนการเลือกตั้งให้สำเร็จ ท่ามกลางกระแสปฏิรูปดังกระหึ่มทั่วชาติไทย รัฐประหารภายใต้การนำของบิ๊กตู่จึงได้รับการตอบรับจากชาวไทยทุกหนแห่ง ผู้คนพากันยื่นดอกไม้ให้คุณทหารล้นหลาม ด้วยความเชื่อมั่นในคำพูดชายชาติทหารตู่ว่า รัฐประหารครั้งนี้จะต้องแก้ไขต้นเหตุปัญหาอันเลวร้ายในหลายมิติให้ชาติได้อย่างแน่นอน คนไทยเฝ้าลุ้นและให้กำลังใจรัฐบาลเผด็จการทหารนานกว่า ห้า ปี การกลับกลายเป็นเรื่องโอละพ่อ บิ๊กตู่ผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จด้วยมาตรา สี่สิบสี่ ได้ทำให้การรัฐประหารเสียของ เพราะดันอยากสืบทอดอำนาจขึ้นมาดื้อๆ ในที่สุด บิ๊กตู่ก็ไม่ทำตามคำพูดตัวเอง ด้วยการจัดเลือกตั้งก่อนโดยไม่มีการปฏิรูปชาติเฉยเลย แล้วบิ๊กตู่ก็ได้สืบทอดอำนาจได้เป็นนายกสมใจ อยู่ในอำนาจต่อเนื่องกันเกือบ แปด ปี แต่ประชาชนยังผิดหวังเช่นเดิม เพราะจนวันนี้นายกบิ๊กตู่ยังคงไม่ได้แก้ต้นเหตุปัญหาของชาติในมิติที่สำคัญสำคัญ โดยเฉพาะไม่ได้ปฏิรูปชาติก่อนเลือกตั้งแม้แต่น้อย ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บิ๊กตู่นำกองทัพรัฐประหาร โค่นล้มรัฐบาลเลือกตั้ง แต่จนวันนี้ ผู้คนยังหาเหตุผลกับคำตอบไม่ได้ว่า ทำไมบิ๊กตู่จึงไม่ปฏิรูปชาติก่อนเลือกตั้ง กระทั่งวันนี้ก็ยังไม่ปฏิรูปชาติในเรื่องสำคัญใดๆเลย นายกบิ๊กตู่ทำไมจึงตระบัดสัตย์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ